เอาไว้กับโทรศัพท์พอจะเปลี่ยนเพลง สวัสดีค่ะ นะคะ มา วันนี้วันแรกนะคะวอร์มรอกันแล้วลูกค้าค่ะหลายๆรายการทยอยหมดไปแล้วนะคะวันนี้ปังมากกับโปรโมชั่นส่งฟรี ล้างโกดังนะคะ จริงไม่ได้ล้างหรอกหลอกเล่น <laughs> สวัสดีค่ะสวัสดีลูกค้าทุกท่านเลยได้ยินเสียงแอดมินพลอยไหมเอ่ย นะคะวันนี้บอกแล้ววันแรกโปรโมชั่นส่งฟรีทุกรายการลูกค้าขา งานโปรโมชั่นส่งฟรีให้ทั่วประเทศเลยเหนือกลางอีสานใต้กทมปริมณฑลมีบริการส่งให้ซื้อ10 20ลูกก็ส่งให้ฟรีไปเลย นะคะ มาจ้าแม่แม่จ๋าวันนี้เอาเป็นว่าสายกระสอบรีวิวสายเห็นงานก่อนแล้ว CF ก็คือตามมา CF กันได้เพราะว่าไม่ว่าจะลูกใหม่ลูกรีวิวนะคะลูกค้าโกดังก็จัดส่งฟรีให้นะคะ จัดส่งฟรีให้ทุกกระสอบทุกรายการที่ต้องแจ้งว่าเฉพาะงานจะยกเว้นเฉพาะงานโปรโมชั่น 1,900 บาทนะจะไม่ได้เข้าร่วมรายการแค่นั้นเองลูกค้า ลูกหมื่นลูกหลักพันส่งฟรีให้หมดนะคะลูกค้าขาบอกเลยวันนี้โปรไฟลุกไฟลุกจริงๆนะคะมีเขาเรียกว่าอะไรนะระยะเวลาโปรโมชั่นมีแค่3วันเท่านั้นนะลูกค้าขา3วันลูกค้าบอกอ่ะเดี๋ยวไปสั่งวันสุดท้ายก็ได้ปรากฏรหัสที่ลูกค้าอยากได้ของหมด เมื่อเช้านี้หลายๆรายการนะคะลูกค้าขาทยอยหมดแล้วก็ตอนนี้เหลืออีกแค่แบบว่างอย่างละ2ลูกว่างอย่างละลูก ถ้าเล็งรายการไหนอยู่ลูกค้าขารีบทักแชทไปหาแอดมินหลังบ้านได้เลยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานยีนเกรด A นะคะงานเสื้อสกอตเดี๋ยววันนี้มีเปิดงานเสื้อเชิ้ตสกอตให้ด้วยของป้าย FJ งานเดทเอยอะไรเอยงานเด็กนะคะเจ้าใหญ่สามารถซื้อได้เลยนะเพราะว่าโกดังส่งฟรีให้ด้วยหลัก10ลูก20ลูกนะคะลูกค้าค่ะส่งฟรีให้เลยจริงไม่จำกัดจำนวนลูกค้าไม่จำกัดจำนวนเลยนะคะถ้าลูกค้าอยากจะ F แบบ8ลูก F 10ลูกส่งฟรีให้ทุกลูกไปเลย ส่วนใครจะมารับหน้าโกดังนะคะบอกเลยทีนี้แจ้งโปรโมชั่นนะแจ้งรายละเอียดโปรโมชั่นใครจะมารับหน้าโกดังหรือส่งรถเหมาหรือส่งแท็กซี่อันนี้ทำส่วนลดให้เลยกระสอบละ300บาท สำหรับงาน100กิโลนะงาน100กิโล80กิโลก็คือได้ส่วนลด300บาทเลยนะลูกค้าขาอ่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาวันนี้อยู่ด้านหน้าแล้วนะคะหลากหลายกระสอบลูกค้าขามีงานที่ วันนี้อ๋อถุงเท้าเหรอพี่ถุงเท้าอ่ะไม่แน่ใจว่ามีลูกใหม่หลุดจองไหมแต่ว่าตอนนี้มันจะไม่ได้เป็นงานราคาโปรโมชั่นแล้วค่ะกระสอบใหม่หนูมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอวันนี้เป็นโปรโมชั่นส่งฟรีให้นะคะเป็นโปรโมชั่นส่งฟรีให้ลูกค้าขาคืนกำไรให้ลูกค้าแบบจุกๆนะคะ week นี้เรียกได้ว่าตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วจนถึงอาทิตย์นี้คือคืนกำไรให้ลูกค้าจริงๆให้ลูกค้าได้ตุนของนะคะเก็บของราคาดีๆราคาประหยัดประหยัดเอาไว้ให้ลูกค้าค่ะอ่ะเดี๋ยวเริ่มเลยลูกค้า ขออนุญาตไปที่กระสอบแรกขอเป็นงานเดทเลยดีกว่าเปิดงานเดทนะคะลูกค้าให้คุณลูกค้าเลยใครที่ ชอบ F กระสอบรีวิวชอบเห็นงานก่อนถูกใจแล้วค่อยเอาไปพี่ๆจ๋ามาดูกระสอบรีวิวตัวนี้กันส่งฟรีให้เหมือนเดิม แชร์วนไปเลยใครที่เข้ามาดูไลฟ์สดวันนี้แชร์วนไปเลยคุณพี่มีพี่มีเพื่อนมีน้องขายงานกระสอบมือสองอยู่หนูขอบอกเลยวันนี้โกดังหนูส่งฟรีให้ทุกรายการยกเว้นงานโปร 1,900 นะ งานโปร 1,900 มีอะไรบ้างก็อย่างเช่นงานรวมกระโปรงงานกระโปรงวูงานคอเต่าผ้ายืดนะคะคร่าวๆนะประมาณนี้ที่จัดโปร
ใช่
1,900 นอกจากนั้นลูกค้าขา
ค้างแบบ
ส่งฟรีให้หมดไม่ว่าจะเป็น 208 นะคะงานกางเกงคอตตอนงานกางเกง 3-4 ส่วนงานกางเกงยีนเกรด B ซึ่งจัดโปรโมชั่นอยู่ด้วยก็ส่งฟรีให้ลูกค้าขาวันนี้หนูบอกเลยโปรหนูคุ้มมากคาร์ดิแกนตอนนี้จะมีงานป้ายลิงค่ะพี่รอล่าคาร์ดิแกนตอนนี้ว่างอยู่เป็นงานป้ายลิงนะ ไม่แน่ใจงานเกาหลีเหมือนจะเห็นหลุดจองอยู่หนึ่งลูกหนูไม่แน่ใจตัวนี้หมดหรือยังพี่ทักเข้าไปหลังบ้านได้เลยนะคะเกาหลีก็จะเป็น KR 239 GL ส่วนงานป้ายลิงจะเป็น W3 วงเล็บตอง A นะคะอ่ะตอนนี้เดี๋ยวหนูพามาดูงานตัวนี้ก่อนนะคะลูกค้าเป็นงานเดทผ้ายืดฟูจิยาม่ารหัส 23 นะคะเดี๋ยวให้หลังบ้านปักหมุดราคาให้หนูบอกเลยนะ3วันนี้ลูกค้าโอนแค่ค่าสินค้าอย่างเดียวค่าส่งโกดังเคลียร์ให้ นะคะค่าส่งโกดังเคลียร์ให้ตัวนี้กระสอบเดทผ้ายืดลูกค้าขา ตัวสั้นตัวยาวนะคะหนูให้ดูผ้าใกล้ผ้ายืดงานพิมพ์ลายนะคะลายทางลายขวางสีเรียบสีพื้นมาหมดตัวนี้ก็ขายดีเหมือนกันเพราะว่ามันใส่เป็นงานลำลองได้ใส่เป็นงานแฟชั่นได้ผ้านิ่มผ้าใส่สบายตอนนี้อากาศมันก็ไม่ได้แบบว่าเย็นเนาะ ร้อนมันก็ร้อนคือความที่เสื้อผ้าที่ใส่สบายตอนนี้คือขายดีหมดทุกรายการตัวนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วเหมือนกันสำหรับ FJ 23 เดี๋ยวให้หลังบ้านปักหมุดราคาให้ลูกค้าขาแต่หนูบอกเลยว่าส่งฟรีทุกกระสอบวันนี้ที่เปิดในไลฟ์นะรวมถึงใครที่อยากได้ลูกใหม่ ใครที่อยากได้ลูกใหม่ก็ส่งฟรีให้เช่นเดียวกันนะคะตัวนี้ลูกค้าลองดูนะไซส์ S M L XL ตัวนี้คือแบบน้องเซนต้องแบบถอยหลังอ่ะฉันถอยหลังให้ดูน้องเซนโชว์ให้ใหม่ อก 40 ขึ้นมีนะลูกค้า ไซส์ S M L XL อันนี้คือเป็นงานสกรีนลายท้ายนี่น่ารักมาก เดทผ้ายืดหนูแนะนำรีดได้เลยลูกค้า แบรนด์เอิร์ธมาจ้า อ่ะสีสัน colorful ไปเลยเป็นไง ลูกค้าที่มีหน้าร้านอยู่ตามแหล่งท่องเที่ยวนะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบเปิดประเทศเนาะคอนเสิร์ตเอ่ยงาน festival เอ่ยนะคะ ตัวเนี้ยลงใต้หนูขายดีมาก อันนี้หนูแอบกระซิบเลยนะคะ ลงใต้ตัวเนี้ยลงใต้เกือบทุก week นะคะ ลงใต้ทุกอาทิตย์นะคะ ลูกค้าขายดีมาก เป็นเดรสผ้ายืดอย่างที่บอกมาทุกทรงนะคะ จะเป็นแนวแบบรัดรูปผ้าล่องเซ็กซี่เซ็กซี่หรือจะเป็นแบบผ้าเรยอนเนาะหรือจะเป็นแนวแบบว่า สบายๆลุยๆได้นะคะ งานแบรนด์มีออกนะลูกค้านะคะ แนวแบบโปโลก็มีนะ คละไปหมดเลยแต่ก็คือรวมเนื้อผ้าที่เป็นผ้ายืดลูกค้าขาของแก๊ปจ้า อ่ะตามด้วยของ Uniqlo พร้อมไหมตัวนี้ มีแค่10ลูกสุดท้ายจะหมดแล้วนะ จะหมดแล้ว10ลูกสุดท้ายหนูจัดโปรส่งฟรีแค่3วันนะคุณพี่ขา 6,500 บาท ใครจะเอารีวิว CF มาได้เลย 6,500 บาท 10 ลูกสุดท้ายค่ะ อันนี้เดทผ้ายืดหนูบอกเลยนะ Uniqlo ออกเยอะมากที่ลูกค้าติดใจนะคะ เพราะว่าเดทผ้ายืดของ Uniqlo เขาออกเยอะมาก ทรงสวยแล้วไซส์อ่ะ S M L XL นะคะ อันนี้เพิ่งรายการแรกนะคุณพี่จ๋า ใครจะเอา 10 ลูกก็ส่งให้เลย 10 ลูกส่งฟรีไปเลย มีทั้งรถเหมานะคะ Lalamove แท็กซี่ คุณพี่จะเอาแบบไหนอยากได้ส่งด่วน หรือส่ง Business Idea ได้หมดนะคะ คุณพี่ขาจัดมาได้เลยบอกเลยว่าปังมาก 3 วันนี้ต้องเอาให้ทันนะคะ แต่ละรายการคือมีจำนวนจำกัดนะลูกค้าขาใครอยากได้งานไหนแล้วแบบหูได้โปรโมชั่นส่งฟรีไปด้วยคือคุ้มมาก จะซื้อ 10 ลูกหนูก็ส่งฟรีให้หมดเลย 10 ลูกนะคะ ลดต้นทุนไปเลยคุณพี่ขากระสอบรีวิว CF มาได้เลยนะ นี่ให้ดูแบบ งานสไตล์แบบเซ็กซี่นะคะเซ็กซี่ออกงานได้ลำลองหวานๆได้นะคะ งานใหม่ป้ายห้อยมีออก ของ GU ด้วยนะคะ งานลวดลายด้านหลัง ลูกค้าใครเข้ามาแล้วอย่าลืมกดแชร์นะ แชร์ลงกลุ่มไปเลยนะคะ แชร์ลงกลุ่มทุกกลุ่มที่มี แชร์ลงหน้า Facebook ตัวเองได้เลย ส่งต่อไปเลยโปรโมชั่นนี้นะคะ เพราะว่ามันคุ้มมาก แล้วหนูไม่จำกัดจำนวนด้วย Uniqlo อีกแล้ว เห็นไหม แบรนด์ออกดีมาก ไม่จำกัดจำนวนนะคะ ลูกค้าจะซื้อวันนี้ยกตู้ก็ได้100 ลูกก็จัดมาเลย ส่งฟรีให้ทุกกระสอบ คือโปรโมชั่นตอนนี้คือคุ้มมาก อ่ะ แขนกุดของแบรนด์ไหม ของ Uniqlo อีกแล้ว เพราะว่าเนื้อผ้าแบบนี้เป็นเอกลักษณ์เลย ของ Uniqlo เดรสสีเบจผ่าข้างด้วย Uniqlo ไซส์ M ค่ะ โอ้ย Uniqlo ออกเยอะนะ แยกๆเอาไว้ได้เลยนะหนูๆนะคะ Uniqlo แบรนด์ออกดี ลูกค้าตัวนี้นะ เอาไปออกงาน repack ได้นะคะ ตัวนี้มีลูกค้าซื้อไปทำงาน repack นะ repack นะคะ ขายปลีกขายส่ง ไลฟ์สด คัดแบบแยกโทนได้เลย ตัวนี้จะเป็นสไตล์แบบมินิมอลก็ถูกใจนะ ลูกค้าที่ขายแนวมินิมอลอยู่ก็ถูกใจ เพราะว่าทรงแบบเขาจะเป็นแบบนี้เหมือนที่แอดมินพิงถอยหลังไปอีกนิดนึง ให้เห็นทรงเห็นไหมใส่คู่กับผ้าใบ เป็นเดรสผ้ายืดไม่ได้แบบ เป็นผ้ายืดเลยอนอย่างเดียวมียืด cotton นะคะ ยืดแบบว่าแบบนี้ของ Uniqlo อ่ะจะออกเยอะลูกค้า อันนี้ไซส์ L นะ S M L XL มีออกนะคะ มีทุกไซส์ มีทุกสี สีเรียบสีพื้นนะคะ ลายตารางงานสไตล์แบบเกาหลีก็มีติดไปนะ แฟชั่นมากแขนกุดใส่เดี่ยวปาดหน้าปาดหลังคละกันไปหมดเลยลูกค้าขา ใครที่เล่นงานเดทอยู่หนูแนะนำตัวเนี้ย เอาไปถัวเอาไปคละได้เลย เพราะว่า ผ้าเขาจะค่อนข้างดีแล้วก็ได้แบรนด์ค่อนข้างเยอะ ได้แบรนด์ค่อนข้างเยอะคละตัวสั้นตัวยาวเลยนะจำเอวปาดไหล่ปาดนี่ Uniqlo มาอีกแล้ว ใครที่ไม่อยากเปิดลุ้นเอง กลัวลุ้นแล้วได้ไม่เท่ารีวิว เอารีวิวไปเลยนะคะ เอารีวิวไปได้เลย เพราะว่าไม่ว่าจะลูกใหม่ลูกรีวิว ส่งฟรีเหมือนกันของ Liberty นะคะ งานสีเรียบสีพื้นนะคะอุ้ยอันนี้เป็นแบบชุดแบบคุณแม่ให้นมได้นะ เปิดอกได้ เปิดอกปวดอกได้ Uniqlo ออกอีกแล้ว อกตั้งแต่เท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ มีตั้งแต่อกประมาณ 34 นะคุณพี่ 34 ถึง 40 up แล้วอย่างที่บอกตัวนี้เป็นผ้ายืดค่ะ ตัวนี้เป็นผ้ายืด ถูกต้อง ไซส์เขาจะได้ถึงแบบเป็นเทียบงาน free size เนี่ย แอดมินพิงที่โชว์ผ้า เป็นประมาณสาวไซส์ M สาวไซส์ S ไซส์ M แล้วนะคะ เห็นไหมลูกค้าลองเทียบไซส์ดูได้นะคะ ลองเทียบไซส์ดูได้ อกใหญ่ใส่ได้แน่นอน อก 40 ใส่ได้ไซส์ XL ได้นะคะ ลูกค้าขา ตัวเนี้ยไซส์ไม่เล็กไปไม่ใหญ่ไปกำลังสวยเลย อุ๊ยงานไล่โทน งานใส่เดี่ยวเดรสแบบ ombre หนูบอกแล้วลูกค้าตัวนี้ลงใต้คือขายดีมากขายแบบชายหาดขายแบบหน้าร้านเสื้อผ้าแฟชั่นหลักร้อยนะตัวนี้ลูกค้าเขาเอาไปปีกกันตัวละ100 up นะคะลูกค้าขาเดรสแบบ ผ้าร่องอะเยอะนะสไตล์แบบรัดรูปสาวๆชอบ S M L XL นะคะหรือจะเป็นแบบอุ้ยตัวนี้งานลูกไม้ของกราเซีย กราเซียแบรนด์ออกนะแบรนด์ออกนะคะนอกจาก Uniqlo นะ H&M อย่างเงี้ยไปลุ้นได้นะคะ กราเซียงานแบรนด์ห้างตัวนี้ของ Uniqlo อีกแล้วแล้วก็ตามด้วย GU แบรนด์ออกดีไม่จกตาลูกค้าที่เล่นงานเดรสส่วนใหญ่จะเล่นรวมรหัสเลยไม่ว่าจะเป็น727 269งานเดรสชีฟองงานเดรส cotton แล้วเขาก็จะจับงานเดรสผ้ายืดไปด้วยเพราะว่าหนึ่งคือได้ลุ้นแบรนด์เยอะนะคะลูกค้าเก็บได้แบบคือคุณพี่เอางานหนูไปแล้วคุณพี่เก็บได้ทุกกลุ่มลูกค้านะคะอย่างเดรสผ้ายืดตัวนี้นะใส่ลำลองได้นะคะใส่ลำลองได้ใส่เที่ยวได้เพราะว่าหนึ่งคือผ้ามันใส่สบายนะจริงตัวสั้นตัวยาวมาหมดสายฝอสายอะไรเกาหลีเกาใจก็มาอุ้ยตัวเนี้ยงานแบรนด์แม่น้องเซนลองแท็กดูแท็กให้พี่หน่อย ผ่าข้างเว้าหน้าเว้าหลัง เยอะมากคร่าวๆอยู่ที่ประมาณ200 220ถึง250ตัวค่ะพี่นะคะอันนี้หนูบอกตีต่ำไว้ก่อนนะประมาณ2 20ถึง25นะคะเป็นผ้ายืดล้วนทั้งหมดนะตัวสั้นคละตัวยาวเลยแนวมินิมอลได้แนวแฟชั่นได้หวานหวานแซบๆได้หมดได้หมดเลยนะคะ ไซส์อย่างที่แจ้งนะคะลูกค้าแล้วไซส์สวยงานสวยตัวนี้งานแนะนำเลยราคา 6,500 บาทหนูมีแค่10ลูกสุดท้ายเท่านั้นจ้า10ลูกสุดท้ายลูกค้าเอาให้ทันนะให้ทันก่อนของหมดแล้วก็ให้ทันโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะเพราะว่าตอนนี้คืออย่างที่แจ้งตั้งแต่เช้าเริ่มเปิดโปรโมชั่นส่งฟรีนะลูกค้าหลายๆท่านทยอยถามสต็อกตัดหมด นะคะรับหมดส่งฟรีอ่ะลงใต้ยิ่งคุ้มมากหนูบอกเลยอาริโซนา แนว street ของ H&M ด้วยโอ้สกรีนอาริโซนานะคะ H&M เห็นไหมแบรนด์ออกเยอะมากลูกค้าอย่างที่หนูบอกตัวเดรสผ้ายืดจุดเด่นเลยนะนอกจากทรงสวยผ้าใส่สบายแล้วไซส์ได้ไซส์ใหญ่มาไซส์เล็กมา ไปจนถึงงานแบรนด์คือการันตีเลยว่าลูกเนี้ยแบรนด์มีให้ลุ้นเยอะกว่าปกติแน่นอนเนี่ยใส่แซบเป็นไง ซื้อสไปป่าตอง เจอฉันที่ป่าตองนะคะแน่นอนลูกค้าหนูบอกเลยว่าทรงมาทุกแบบแนวหวานหวานเรียบร้อยมินิมอลจนถึงแบบเนี่ยเว้าหน้าเว้าหลังเป็นไงเซ็กซี่รีวิวมีใครรับไหมถ้ามีใครรับรีวิวลูกค้าค่ะ CF รีวิวมาให้มินได้เลยหน้าไลฟ์นะคะส่งฟรีให้ค่ะแม่ลูกใหม่ลูกรีวิวก็ส่งฟรีให้เลย ส่วนใหญ่ที่เห็นนะลูกค้าจะออกตัวยาวอย่างลูกรีวิวนะอันนี้คือของลูกรีวิวจะติดตัวยาวเยอะนะคะตัวยาวก็แบบใส่คู่กับผ้าใบได้เลยผ้าใบแบบฟิลล่าอ้วนๆอ่ะฟิลล่าอ้วนๆสวยเลยไหมคุณพี่ใครที่ดูอยู่นะคะถูกใจตอนนี้ต้องรีบนะตอนนี้ว่างแค่10กระสอบสุดท้ายนะคะ10กระสอบสุดท้ายเดี๋ยววันนี้มีไลฟ์อีกนะคะมีไลฟ์อีกจะเป็น งานเสื้อสกอตอุ้ยเอาดอ มีเสื้อสกอตมีงานรวมผ้าในบ้านมีงานผ้าคลุมไหล่มีงานชุดสูทให้ดูด้วยลูกค้าขาหนูบอกเลยนะโปรโมชั่นส่งฟรีไม่ได้มีแค่ในรีวิววันนี้นะทุกรายการที่โกดังมีส่งฟรีทั้งหมดเลยนี่ H&M จ้ะเห็นไหม H&M นะคะแนวเดทผ้ายืดแบบนี้ลูกค้าหนูบอกเลยปังมากนะคะอุ้ยพี่ราตรี FJ 265ตอนนี้ก็ขายดีมากนะไล่ออกเรื่อยๆเลยนะคะลูกค้าขาสามารถขอดูรีวิวย้อนหลังได้นะคุณพี่นะส่งฟรีให้ทั้งลูกใหม่ลูกเก่าลูกรีวิวแต่ว่าตอนนี้ลูกรีวิวไม่มีเนาะ นะคะเอาลูกใหม่ได้นะส่งฟรีเหมือนกันคุ้มมากนะคะราคา265ตอนนี้ราคาโปร 2,900 ด้วยถูกมากอุ้ยด้านหลังสนุปปี้จ้า เห็นไหมจริงๆอุ้ยตัวเนี้ยฉันใส่กับผ้าใบได้เลยนะใส่กับผ้าใบไปเที่ยวได้เลย คุณพี่ตัวเนี้ย ลูกค้าหลักๆก็จะมีทางใต้กทมมีนะคะงานรีแพ็คนะลูกค้าเชียงใหม่ นะคะจะเป็นเจ้าใหญ่ๆที่ตัดรหัสนี้ประจำนะลูกค้างานรีแพ็คขายส่งนะคะเนี่ยผ่าข้างน่ารักมาก สไตล์แบบมินิมอลชิลๆใส่เป็นเกาะอกนะคะหรือเดี๋ยวนี้ไม่ต้องเกาะอกแล้วนะคะเดี๋ยวนี้ไม่เกาะอกแล้วนะคะ ใส่สบายๆลูกค้า รีวิวนะคะ เจอได้เลยวันนี้หลักๆจะมีงานสกอตงานรวมผ้าในบ้านงานผ้า คลุมไหล่นะคะแล้วก็จะมีงานชุดสูทนะส่วนรหัสอื่นๆเดี๋ยวน้องทยอยเปิดอุ้ยโปโลแรงมาก กระดิ่งเล็กมันไม่ทันใจกระดิ่งเล็กมันไม่ทันใจ อ่ะ Uniqlo ด้านหลังมีสายผูกเอวด้วยคร่าวๆแล้วนะลูกค้าเห็นตัวอย่างงานแล้วนะสำหรับงาน FJ 23นะคะตัวนี้ก็ไม่ค่อยได้เปิดวันนี้เอามาเปิดให้ดูแล้ว FJ 12ได้จ้ะนะเดี๋ยวจัดคิวรีวิวให้ นะคะเดี๋ยวจัดคิวมันเป็นแบบใส่ได้สองชั้น นะคะจำนวนตัวคร่าวๆตามที่แจ้งเลยประมาณ 200 ถึง 250 ตัวบวกลบนะลูกค้าขานะได้ไซส์ใหญ่เยอะได้ตัวยาวเยอะนะคะหรือว่าได้ตัวเล็กตัวสั้นนะคะก็ไปบวกลบกันเอานะคะประมาณนี้แนว street แนวแบบวัยรุ่นงานลำลองงานแซ่บๆใส่ฝอมีหมดนะคะลูกค้าออกหมดทุกแนวทุกแบบใครที่ขายงานเดทอยู่นะหลัก
เอาตัวไหนต่อ
ฮะ
สับไหนต่อ
เอาตัวไหนต่อเดี๋ยวมาต่องานผ้าพันคออ่ะโยกโยกนิดหนึ่ง
อ้อค่ะ
นะ อยากดูผ้าคลุมไหล่นะคะงานของ KWE ด้วยลูกค้านะคะอ่ะลูกค้าจ๋าฝากไว้กับงานเดทผ้ายืดรีวิวใครจะรับตามไป CF หลังบ้านนะหรือจะ CF กันหน้าไลฟ์ก็ได้หนูยังไม่ปิดไลฟ์นะคะ FJ 23นะคะงานเดทผ้ายืดอุ้ยแนวแบบสีเบจเยอะมากนะสีเบจสีครีมสี earth tone minimal เห็นไหม เป็นสไตล์นี้คุมโทนเลยใส่คู่กับผ้าใบใส่คู่กับบูทนะคะอย่างความยาวประมาณน้องเซนนี่ใส่คู่กับบูทได้เลยน่ารักน่ารักนะคะ แต่จริงๆเธอต้องสลับกันหล่อนต้องสลับความยาวกัน อ่ะลูกค้าเดทผ้ายืด10 สอบสุดท้ายนะคะ10 สอบสุดท้ายตามไป CF หลังบ้านได้นะคะวันนี้รีวิว